สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้นะครับผมอยากจะมาแนะนำอุปกรณ์ใหม่ครับถ้าทุกคนได้สังเกตนะครับในช่องผมตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะครับเป็นต้นมาประมาณสี่เดือนกว่าๆครับนับตั้งแต่มิถุนาจนถึงตุลาคมนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นคลิปสอนกีตาร์นะครับเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไปไหนนะครับทุกคนจะเห็นว่าผมใช้เป็นไมค์ wireless ตัวนี้แล้วนะครับจากปีก่อนๆเนี่ยผมจะใช้เป็นไมค์สายนะครับแต่ทีนี้ผมเพิ่งได้ไมค์ wireless ตัวนี้ครับนี่ครับทุกคนอันนี้คือกล่องนะครับซึ่งจะมีสองรุ่นนะครับก็คือรุ่น Vlog หนึ่งร้อย วี หนึ่ง นะครับแล้วก็รุ่น Vlog หนึ่งร้อย วี สอง นะครับตอนนี้ผมใช้ตัว วี หนึ่ง อยู่นะครับตัว วี สอง เนี่ยมันก็จะเป็นไมค์คู่นะครับใช้สำหรับสัมภาษณ์กันสองคนอะไรแบบนี้ได้นะครับเดี๋ยวขอย้อนไปนะครับคลิปแรกที่ผมได้ใช้ไมค์ตัวนี้ก็คือคลิปที่ผมทำ vlog แล้วก็ออกไปถ่ายนอกสถานที่นะครับคลิปนั้นคือคลิปที่ร้านเบ้เงียบเสงครับเดี๋ยวเราไปชมคลิปกัน
ก็เลยอยากจะมาเที่ยวที่ร้านเบ้เงียบเสงสักหน่อยครับซึ่งตอนนี้ย้ายมาที่แถวจุฬาแล้วนะครับ
นี่ Blackstar Fly สาม เป็น Special Edition สีชมพูนะครับตัวเล็กน่ารักเลยอันนั้นคือคลิปแรกเลยนะครับที่ได้ใช้ wireless ตัวนี้นะครับทุกๆคนจะเห็นว่ามันสะดวกมากๆนะครับคือมันไม่มีสายมาให้เกะกะเราเวลาเราเดินแล้วเวลาแบบมีคนถือกล้องถ่ายเราอย่างเงี้ยมันจะไม่มีสายแบบโยงจากกล้องมาหาตัวเราอย่างเงี้ยครับผมเวลาเดินอะไรมันก็สะดวกสบายนะครับแล้วที่สำคัญคือคุณภาพมันดีด้วยนะครับแล้วก็มันจะมีช็อตนี้ครับทุกคนช็อตนี้ไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายนะแต่ว่ามันเป็นเหตุการณ์บังเอิญนะครับคลิปนั้นน่ะช่วงท้ายคลิปอ่ะผมไปเดินที่สามย่านมิตรทาวน์นะครับแล้วก็ได้สั่ง Potato Corner ไว้นะฮะแล้วก็กำลังถ่ายพูดเลยปรากฏว่าเขาเรียกชื่อให้ไปรับมันฝรั่งนะครับผมก็ได้เดินไปรับขณะที่ไมค์ wireless ยังอยู่กับตัวนะครับแล้วก็เดินกลับมาถ่ายเหมือนเดิมครับ
แล้วก็สิ่งที่ผมอุดหนุนที่ร้านมานะครับ แป๊บนึงนะ ครับใส่ครับ พอดีสั่ง Potato Corner ไว้นะครับต้องวิ่งไปเอาสะดวกมากเลยใช้ไมค์ wireless นะครับนี่ Potato Corner เดี๋ยวไปกินบนรถนะฮะ
อย่างเงี้ยสะดวกสบายมากคือถ้าสมมุติเป็นไมค์สายนะเหตุการณ์นั้นน่ะผมจะต้องถอดไมค์สายวางไว้แล้วก็เดินไปแล้วก็กลับมาร้อยเสื้อแล้วก็มาหนีบใหม่นะครับเอางี้เดี๋ยวผมพาไปดูสเปคมันก่อนนะครับว่าตัว Acemic ตัวนี้มีสเปคเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Wireless Microphone นะครับ Acemic ระยะความถี่ดิจิตอล สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ครับระยะสัญญาณเสียงในสเปคบอกว่า ยี่สิบห้า เมตรครับใช้งานได้ ห้า ชั่วโมงครับน้ำหนักแค่ สามสิบสี่ กรัมเท่านั้นฮะเป็นไมโครโฟนไร้สายเสียงคมชัดขนาดเล็กกระทัดรัดน้ำหนักเบาพกพาสะดวกด้วยครับอ่ะทีนี้ผมจะลองมาแกะกล่องดูนะครับเดี๋ยวผมจะแกะกล่องตัวนี้แล้วกัน วี สอง นะครับตัวนี้ผมยังไม่ได้ใช้เลยเพราะว่ายังไม่ได้มีงานถ่ายสัมภาษณ์ที่ไหนนะครับที่ใช้อยู่ตลอด สี่ เดือนกว่าเนี่ยก็ใช้ตัว วี หนึ่ง เนี่ยครับเสียบมาตลอดครับสำหรับตัว วี สอง นะครับมันก็แค่เพิ่มตัวส่งมาหนึ่งอันครับก็คือเป็นไมค์คู่นั่นเองนะครับอ่าก็จะมีคู่มือให้นะครับเปิดมาแล้วก็จะมีนี่ครับนี่ก็จะมีนะครับเป็นไมค์คู่สองอันนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอันก็ติดไว้กับกล้องนะครับนี่ดูกันใกล้ๆเลยนะครับก็ขนาดนี้ครับคือเล็กกระทัดรัดมากครับแล้วก็ลักษณะเนี่ยจะเป็นการหนีบนะครับนะครับคือสามารถหนีบกับเสื้อเราได้เลยนะครับหนีบได้เลยนะครับ แล้วตรงนี้จะเป็นไมโครโฟนที่รับเสียงนะครับผมอ่าแล้วก็ตรงนี้ครับจะเป็นการชาร์จ ยู เอส บี นะครับคือจะเป็นระบบสายชาร์จครับไม่ได้ใช้ฐานนะครับส่วนรูข้างตรงนี้นะครับเราสามารถเสียบต่อไมค์สายได้ครับอ่าทีนี้มาดูในกล่องนี้ครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นพวกสายต่างๆนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องนี้ดูสำหรับในกล่องนี้นะครับก็จะประกอบด้วยสายเชื่อมครับก็จะมีสองสายนะครับก็จะบอกเลยว่าสายเส้นนี้นะครับซึ่งหัวจะเป็นสามขีดเนี่ยจะใช้กับสมาร์ทโฟนนะครับคือสามารถใช้กับโทรศัพท์ก็ได้แล้วก็สายเส้นนี้จะเป็นสองขีดนะครับจะใช้กับกล้อง ดี เอส แอล อาร์ กล้อง mirrorless นะครับใช้กับกล้องนั่นเองนะครับอ่าก็จะมีสองสายนี้นะครับสำหรับเชื่อมต่อส่วนอันนี้ครับจะเป็นที่ชาร์จ ยู เอส บี ครับแล้วก็สามารถเสียบกับตัว Wireless Microphone แล้วก็สามารถนำเสียบกับพวกหัวชาร์จโทรศัพท์เราได้เลยนะครับก็สะดวกสบายครับอ่าส่วนอันนี้ครับคือเราสามารถพ่วงได้นะครับพ่วงเป็นไมค์สายได้สมมุติบางคนนะครับไม่อยากใช้แบบเห็นตรงนี้มันเยอะไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะต่อไมค์สายพ่วงแล้วก็ตรงนี้อาจจะเหน็บไว้ตรงเอวแล้วก็ร้อยไมค์สายขึ้นมานะครับแบบนี้ครับผมอย่างเงี้ยครับ wireless คู่ก็จะแถมให้สองตัวเลยครับอันนี้ก็กล่องมันทั้งหมดนะครับซึ่งหลังจากที่ผมลองใช้งานมาสี่เดือนกว่านะครับถึงแม้ว่าผมจะทำคลิปสอนกีตาร์อยู่ในบ้านนะแต่ว่ามันสะดวกกับไมค์สายเยอะมากๆครับทุกคนคือข้อแรกเวลาที่เราจะใช้เนี่ยแล้วก็แค่หนีบที่เสื้อแค่นี้เองนะครับแต่ถ้าเป็นไมค์สายเนี่ยเราต้องร้อยมาจากกล้องแล้วบางครั้งการร้อยมาจากกล้องจนถึงตัวเราเนี่ยมันอาจจะชนขาตั้งชนอะไรอย่างเงี้ยเกิดการล้มเกิดการคว่ำได้นะครับผมเคยเจอมาแล้วแล้วก็เวลาที่เราร้อยเนี่ยเราต้องสอดเข้าไปใต้เสื้อแล้วก็ต้องโผล่มาอีกซึ่งขั้นตอนมันค่อนข้างเยอะนะครับผมพอเราใช้เป็น wireless ไมค์อย่างเงี้ยมันก็แบบ save ขั้นตอนเราได้นะครับแล้วก็เราสามารถเดินไปตรงนู้นเดินไปตรงนี้ก็ได้ถ้าเป็นไมค์สายนะผมจะเดินไปไหนสมมติว่าไปเข้าห้องน้ำหรือไปหยิบนู่นหยิบเนี่ยผมก็จะต้องถอดไมค์สายออกจากตัวซึ่งมันไม่ค่อยสะดวกสบายประมาณนี้นะครับผมแต่คลิปนี้คงไม่ได้รีวิวพูดอะไรเยอะเพราะว่าตลอดคลิปเนี่ยผมก็พูดโดยใช้ไมค์ wireless ตัวเนี้ย Acemic มาตลอดแล้วนะครับยังไงก็อยากให้ทุกคนได้ลองนะครับสะดวกสบายมากๆครับถ้าสนใจ Acemic Wireless Microphone ตัวนี้ก็สามารถติดต่อได้ที่ร้าน วี อาร์ เค Sport and Music ได้เลยครับอ่าแล้วก็คลิปนี้นะครับไหนๆก็ทำมาแล้วเนาะอยากจะสอนกีตาร์ละกันเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะสอนเป็น lick กีตาร์นะครับเพลงของผมเองชื่อเพลงว่า Believe in Myself นะครับผมได้เขียนโน้ต tab ไว้นะครับอ่ะมาดูกันสั้นๆเนาะปิดท้ายคลิปนี้ครับอ่ะสำหรับ riff นี้นะครับในเพลง Believe in Myself จะอยู่ที่คีย์ D minor นะครับ อ่ะผมก็จะเล่นอย่างนี้ครับท่อนขึ้น ดูตามแท็บไปด้วยนะครับก็จะเล่นวนแบบนี้นะครับสามรอบก่อนนะครับ หลักๆก็คือจะใช้สายเปล่าสายห้านะครับ สลับมานะครับใน riff กีตาร์ของ D minor นะครับก็คือจะใช้เป็น pull off อย่างนี้นะครับ แล้วก็มีสไลด์สาย นะครับอ่ะโอเคสามรอบเสร็จปุ๊บเราก็จะมาที่ ตรงนี้จะเล่นสายหกอุดสายนะครับ พอมาโน้ตตัว E สายเปล่าแล้วก็ปล่อยสายนะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือรอบแรก โอเคนะครับ จะเป็นคาเบ็ดสองชั้นนะครับ ส่วนรอบต่อไป ตรงนี้ก็ยังคงมาซ้ำสามรอบเหมือนเดิม เสร็จปุ๊บนะครับ คือโน้ตจะเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับ แล้วก็มาลงโน้ตตัว D นะครับผมยังไงก็ลองซ้อมดูครับ โอเคครับ